ดีเฮาส์ครับ บริษัทดีเฮาส์พัฒนาจำกัดมหาชน ดีเฮาส์ทำอะไรดู fact sheet ก่อน อสังหาเนาะ อยู่กลุ่มอสังหานะครับ ลักษณะธุรกิจหน่อย ประกอบธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ประเภทที่อยู่อาศัยเพื่อขาย ครับ เดี๋ยวไปดูหน้าเว็บไซต์นะครับ ตอนนี้ดูก่อนว่ามีกำไรสะสมไหม ก็ยังมีกำไรสะสมอยู่แต่ไม่ได้เยอะ ก็ยังถือว่ามีกำไรอยู่นะครับ ดูกำไรสะสมแล้ว ดูลักษณะธุรกิจแล้วครับ ดูงบการเงินก่อนนะครับ ดีเฮาส์กำไรสุทธิติดลบมา 2 ปีนะครับ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับวิกฤตเนาะ วิกฤตในช่วงอสังหานะครับ จริงๆก็ไม่ได้วิกฤตอสังหาอย่างเดียวหรอก ก็วิกฤตกันทั่วโลกเลยนะครับ ก็คือวิกฤตโควิด -19 นั่นเองนะครับ แต่ก็ยังติดลบไม่ได้เยอะครับ ติดลบไม่ได้เยอะแบบโหดร้าย ไม่ได้เยอะแบบโหดร้ายนะครับ หนี้สินกับสินทรัพย์รวม หนี้สินก็ยังถือว่าไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าดีเฮาส์จะหนี้สินแบบน่ากลัวเนี่ย ต้องหนี้สินประมาณ 350 ล้านถึงจะน่ากลัวเนาะ ตอนนี้ 269 ล้านก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับสินทรัพย์รวม หนี้สินยังไม่เกิน 50% ของสินทรัพย์รวมนะครับ เมื่อกำไรสุทธิติดลบ ROE กับ ROA ก็จะลบไปด้วยนะครับ จะลบไปด้วยเนาะ ปันผลก็เคยจ่ายนะ ปีที่แล้วเคยจ่ายครับ ปีนี้ก็ยังดูแย่ๆอยู่ ยังดูแย่ๆอยู่ เขาก็อาจจะยังไม่ได้จ่ายนะครับ แต่มีความน่าสนใจตรงความเบาของหุ้นนะครับ ปี 63 นี่เบาหวิวเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาจบรอบที่ปี 64 สิ่งที่น่าสนใจคือปีนี้นะครับ เริ่มปรับฐานมาเบาอีกรอบแล้ว นะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงกับเบาหวิวเหมือนปี 63 นะครับ ถือว่าดีนะครับ เบาแล้วนะครับ ดูหน่อยว่าสิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นเนี่ย เขาเคยปันผลไปรอบที่แล้วเท่าไหร่นะครับ หุ้นสตังนะ ตอนนี้ดีเฮาส์เป็นหุ้นสตังละนะครับ เคยปันผล3ตังนะครับ แต่ปีนี้ไม่ได้จ่าย ปีนี้ไม่ได้จ่ายเนาะ ก็จะน้อยๆนิดนึงนะครับ ดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ D-House หน่อยครับ รายย่อยถือรายย่อยเข้าไปไหนกันหมดวะ รายย่อยอัปเดตเมื่อวันที่ 23 เดือน 3 ปีนี้ รายย่อยถือ 22% เองน้อยมากนะครับรายย่อยไปไหนกันหมดนะครับ น่าจะหนีไปหมดแล้วนะครับ รายใหญ่เนี่ยดูจากนามสกุล หลายๆท่าน 3 ท่านแรกนี่ถือเท่าๆกันเลยนะก็น่าจะเป็นกลุ่มเจ้าของและครอบครัวเขานะครับ อีก ท่านที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 เนี่ย ก็นามสกุลเดียวกันก็น่าจะเป็นกลุ่มเจ้าของและครอบครัวเขารวมถึงกรรมการผู้จัดการในบริษัทเขาด้วยนะครับแต่ละท่านถือเยอะเนาะ แต่ละท่านถือเยอะนะไม่มีศูนย์จุดเลยดีจังนะครับ เจ้าของอยู่เพียบเลยรายย่อยไม่ค่อยมีนะครับ ต่อไปก็งบการเงินไปแล้วผู้ถือหุ้นรายใหญ่ไปแล้วสิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นไปแล้ว fact sheet ไปแล้วก็ดูหน้าบริษัทสแลชหลักทรัพย์สักหน่อยเนาะนะครับว่าไอ้ D-House เขาเนี่ยเขาขายอะไรนะครับก็เข้าไปดูเว็บไซต์บริษัทก็ได้ รอโหลดแป๊บ D-House พัฒนานะครับ นี่เขาขายแบบนี้นะครับ ก็ขายบ้านนะขายบ้าน ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมนะครับ เห็นไหม นะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดคุณอยากเจาะลึก ว่าแนวนโยบายผู้บริหารเป็นยังไงคุณก็ไปดูอัปเดตก็ได้นะครับหรือไปดู YouTube ก็ได้เกี่ยวกับบริษัท D-House ว่าคุณชอบธุรกิจแบบนี้ไหมนะครับแต่ผมจะบอกก่อนนะธุรกิจแบบนี้นะครับมันมีข้อดี และมันก็มีข้อด้อยเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเขาขายของได้เยอะ นะครับขายของได้หมดตามเป้าหมายเนี่ยเขาก็จะได้กำไรแบบ เยอะๆในปีนั้นเลยนะครับ คือ ตอนที่มันเจอวิกฤตมันก็เจอวิกฤตทั้งโลกถูกไหมนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะซบเซาแต่ถ้าทุกอย่างมันเคลียร์นะครับ ต่างชาติเข้าประเทศเราได้เราไปต่างประเทศได้นะครับ ทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่บวกถูกไหมนะครับ ต่อไปเราก็ไปดูกราฟก่อนว่า ไอ้ D-House ตอนราคาเนี้ยมันได้เปรียบหรือเปล่าไปดูกราฟ D-House กันครับ ดูกราฟ D-House ครับ ราคาปัจจุบัน 84 ตังค์ราคาเส้น200วัน1บาท13สตางค์ D-House ครับ ราคาปัจจุบัน84ตังค์ราคาเส้น200วัน1บาท13สตางค์ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น200วันมุมมองเป็น ลงถูกไหมนะครับ ดูรอบของ D-House ย่อกราฟใน Day ก็ได้ ก็พอจะมองเห็นนะครับ คำถามคือมาอัพ DHOUSE ทำไมใช่ไหม คือตัวนี้ครับผมเล็งตั้งแต่ อยู่โซนแพงแล้ว นะครับอยู่โซนแพงแล้ว แล้วก็เคยเล่นไปบ้างในโซนเก็งกำไรแถวแถว บาท 20 ไปบาท 30 บาท 40 ประมาณนี้นะครับเราก็รู้แหละในช่วงบาท 40 มันแพง บาท 50 นี่โคตรแพงนะครับ แล้วผมก็เห็นเขาย่อหลุดเส้น 200 วันออกมา หน้าตาตรงนี้ นะแถวๆนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเขากำลังจะปรับฐานหุ้นแล้ว เขากำลังจะปรับฐานราคาแล้ว นะครับ ผมจึงมองว่า DHOUSE ตอนเนี้ย เริ่มเข้าโซนถูกแต่ไม่ใช่ถูกที่สุด ถูกที่สุดของ DHOUSE เลย52 ตังค์52 ตังค์นะ แพงที่สุด บาท 10 บาท 55 ตังค์ ถูกที่สุดของ DHOUSE เนี่ย52 ตังค์ แพงที่สุดของ DHOUSE เนี่ย1บาท55 สตางค์ ผมถึงมองว่า ในโซนเนี้ย76 ตังค์เนี่ยเป็นโซนที่เริ่มถูกแล้ว เป็นโซนที่เริ่มถูกแล้ว แต่ใจจริงเนี่ย ถ้าได้สัก60 ตังค์จะสบายใจกว่านี้คุณเข้าใจผมไหมคุณเข้าใจผม นะครับผมถึงบอกก่อนว่า downside ที่ DHOUSE จะลงได้อีกเนี่ยประมาณ ถ้าหลุด76 สตางค์นะ downside ที่จะลงได้อีกประมาณ 31% 31% นะ แต่ตัวนี้ถือว่าเป็นหุ้นที่เริ่มเบาแล้ว แต่ไม่ได้เบาเหมือนโซน60 ตังค์นะครับบอกก่อนนะครับแต่มุมมองผมเนี่ยถ้า DHOUSE สร้างฐานตรงนี้ได้ไม่หลุด76 ตังค์เนี่ยมุมมองลงจบเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อ และผมก็ดูอาการ DHOUSE ตั้งแต่ลงมา76 ตังค์เนี่ย ก็ยังไม่ลงมาแตะ76 สตางค์อีกเลยนะครับก็เลยคิดว่าในโซนเนี้ยเริ่มเป็นโซนสร้างฐานแล้ว นะครับแต่มุมมองคนปั้นก่อน มุมมองคนเก็งกำไรเขาจะไม่เล่น DHOUSE เพราะว่า DHOUSE มันยังไม่มี volume ถูกไหมนะครับแต่มุมมองคนปั้น DHOUSE เนี่ยคุณต้องไปดูกำไรสะสมเหมือนที่ผมดูเมื่อกี้กำไรสะสมกำไรสุทธิหนี้สินสินทรัพย์ RE RA เนี่ย รวมถึงปันผล รวมถึงพื้นฐานธุรกิจของบริษัทจดทะเบียนนี้เนี่ย มุมมองคุณเนี่ยถ้าให้100คะแนนเนี่ยคุณให้เกิน70ไหม ถ้าคุณให้เกิน 70 มุมมองคุณอาจจะปั้นตัวนี้ได้ คุณต้องตัดสินใจเอง ถูกไหมเงินคุณน่ะ ถูกไหม นะครับ แต่ถ้าผมมองถึงสายปั้นก่อนนะครับ ถ้าสายปั้นอยากได้ DHOUSE เนี่ย ในโซน 76 ตังถึงเท่าไหร่เนี่ย ถึงจะเป็นไม้แรกใช่ไหมถึงจะเป็นไม้แรกนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่า downside ที่จะลงได้อีกเนี่ย 31% แต่ upside เนี่ย เยอะกว่า upside เยอะกว่าครับ แต่ downside ที่จะลงเนี่ย 31% ครับ สายปั้นต้องมองแบบนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เขายกราคามาที่ จาก 76 ตังค์ ยกราคามาประมาณ 87 ตังค์ 87 สตังค์นะครับ มุมมองโซนนี้ก็เป็นไม้แรก ใน 10 ถึง 30% ก่อน 10 ถึง 30% นะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ไม้ 2 ใช่ไหม ไม้ 2 ในมุมมองของผมนะ แนวคิดของผมนะ ไม้ 2 คุณเนี่ย ต้องอยู่ประมาณ ใต้ 60 ตังค์ ไม้ 2 คุณนะ ต้องอยู่ประมาณใต้ 60 ตังค์ถึงจะปลอดภัย แล้วมันถึงจะเกลี่ยราคาทั้งไม้แรกกับไม้ 2 เนี่ย มุมมองมันจะถือได้ มุมมองมันจะถือได้นะครับ แต่ ไม้แรกที่จะเข้าเนี่ย คุณไม่ควรเข้าเกิน 30% แต่ถ้า DHOUSE ในวีคถัดไปในเดือนถัดไปเนี่ย สมมุติมันหลุด 76 ตังค์ นะครับ มุมมองการเก็บไม้ 2 เนี่ย มันควรจะใต้ 60 ตังค์คือตรงนี้ อีก 70% ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าแบ่งไม้เก็บ ตามโซนที่ย่อ ไม่ใช่ว่า 76 ตังค์ก็เก็บ 74 ตังค์ก็เก็บ 72 ตังค์ก็เก็บ 70 ตังค์ก็เก็บ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันนั้นมันถี่ไป มันถี่ไปนะครับ สำหรับสายปั้นเนี่ย เขาอาจจะมองว่าจากไม้แรกที่เขาเก็บเนี่ย แล้วย่อ มาในระยะ 15 ถึง 25% เนี่ย ค่อยเริ่มทยอยเก็บไม้ 2 ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ถึงจะมองว่า มันคุ้มกับต้นทุนที่ถูกลง และในไม้ลึกๆเนี่ย มันจะเป็นการ เข้าที่มากขึ้นจากไม้แรกด้วย นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ สรุปแผน DHOUSE อีกหนึ่งรอบนะครับ โซน ส่วนใหญ่ DHOUSE เนี่ยจะเหมาะกับคนปั้นพอร์ต โซนคนเก็งกำไรเขาน่าจะต้องรอเบรก 87 ตังค์พร้อม volume ด้วย ถึงจะเป็นอย่างนั้น ถึงจะมองขึ้นได้ไวถึงจะมองขึ้นได้ไวนะครับ ตัว DHOUSE เนี่ยเหมาะกับโซนคนปั้นมากกว่า คนปั้นมากกว่านะครับ ในโซนแนวรับ 76 ตังค์ถึงแนวต้าน 87 ตังค์เนี่ย โซนเนี้ยเราควรแบ่งเก็บก่อนไม่เกิน 30% จากร้อย ถูกไหมนะครับ แล้วถ้าในกรณีเนี่ย ในกรณีคนปั้นเนี่ย หุ้นตัวนี้หลุด 76 ตังค์ คนปั้นจะต้องรอเก็บ 70% เนี่ย ใต้ 60 ตังค์ มันถึงจะคุ้มถือ มันถึงจะคุ้มถือ แต่คำถามคือ DHOUSE จะหลุด 52 สตังค์ไหมใช่ไหม ในมุมมองผมนะ แนวคิดผมนะ ถ้า DHOUSE หลุด 52 ตังค์ มันจะมีผลกระทบอยู่ 3 อย่าง คือ 1 ตัวบริษัทเองเกิดอะไรขึ้น 2 ตลาดเรา ตลาดหุ้นไทยเราเนี่ย ตอนนั้นเป็นวิกฤตอีกรอบหรือเปล่า 3 ตลาดต่างประเทศ เกิดมีดาวโจนส์ลบพันจุดพันจุดอีกหรือเปล่านะครับ เนี่ย 3 หัวข้อเนี้ยจะเป็นผลพวงทำให้หุ้นย่อ หรือขึ้นช้าอะไรประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าสายปั้นเนี่ยเขาเมื่อหุ้นขึ้นนะ แล้วเขามีจำนวนนั้นอยู่แล้วนะ มีไม้แรกอยู่แล้ว เขาจะไม่เข้าเพิ่มบอกก่อน เขาจะรอหุ้นย่ออย่างเดียวนะครับ หุ้นย่ออย่างเดียวนะครับ ก็ DHOUSE ประมาณนี้ครับสำหรับสายปั้นเนาะขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอะ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดี ตีเส้นง่าย หรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับ ที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อย add ไลน์คุยกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ